ชนแก้วชนแก้ว
ทำไมชนแล้วต้องมองฝั่งนั้นล่ะ
ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย
มึงหยุดมึงทำอะไร
เคยเคยเพื่ออะไร เด็กเธอเหรอ
ไม่ใช่เขาไปเสิร์ฟน้ำ
แล้วมือโดนเมียกูทำไม
ไม่
ต้องเสิร์ฟต้องโดนอยู่แล้ว
ไป
เต็งอย่ากินเยอะนะ
ไม่เมาหรอกก็เดี๋ยวถ้ากลับไม่ไหวเดี๋ยวเต็งก็ขับรถให้ไง
กูเรียกแก๊ปกูขับไม่เป็น
ชนแก้วชนแก้ว
ทำไมชนแล้วต้องมองฝั่งนั้นล่ะ
พี่ติดชนแล้วเอี้ยวพี่ต้องชนแล้ว อย่างนี้ไงเขาชนเลย เห็นไหม อุ้ยน่าเหมือนเมียเพื่อนเต็งเลยอ่ะ
ไอเมย์ไม่ชอบมาเที่ยวที่แบบนี้
แอลกอฮอล์ขึ้นแล้วตาฟัง
ตัวเองมองตรงนี้อยู่เนาะมองคล้ายอันนี้เนาะไม่ได้หันไปใช่ปะ
แนน
คล้ายแต่ไม่ใช่ แต่มันคล้ายแนนจริงๆนะ อะไรนะแขนมันเป็นอะไรวะฝั่งเนี้ยแป๊บนึงนะตัวเองเขาอยากกินเยอะๆเลยวันเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวปวดฉี่เต็งไปฉี่ก่อนไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปตั้งกล้องไว้อยากเห็นคลิปตัวเองอ่ะนี่เขากดอัดไว้นะห้ามไอ้นี่เลยนะให้เห็นตัวเองตลอดนะเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อน อุ้ยห้องน้ำคนเยอะมาก
ยังอยู่ยังอยู่เองยังอยู่
ตัวเองอ่ะน่ารักจัง
น่ารักอยู่แล้วน่ารักต้นก็น่ารัก
ไม่ดีเลยนะฮะ
น่ารัก
แต่มันจะมีเหมือนหัวตัวเองหายช่วงหัว
เบื่อไม่อยากกินไอ้นี่หรอวะอยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะตัวเองสั่งให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเขาไปสั่งนะ
ได้
ตัวเองอยู่ตรงนี้นะอันนี้เขาไม่ตั้งแล้วนะ
ได้ ไม่ต้องตั้งไม่ตั้งชื่อเจได้
เดี๋ยวเขาไปสั่งแล้วนะ
ไปสั่งไปสั่งไปสั่ง ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย
มึงหยุดมึงทำอะไร
เฮ้ยอันนี้ลูกค้าพี่เอเจนซี่พี่ที่ว่าพี่คุยงานอยู่เฮ้ยเกดแม่งเรามากินเหล้าเกดอย่าทำงี้พี่ด้วยวะ
แล้วมึงให้แก้วกูไปด้วย
เดี๋ยวพี่เอาที่เอเจนซี่ให้
มึง
อ้าวพี่เอาแก้วมาให้แล้ว พี่บอกกี่ครั้งแล้วอย่ายุ่งของพี่ลูกค้าคุยงานน่ะถ้าไม่เชื่อใจกันนะ
ไม่เชื่อแล้วกูเห็นหมดแล้วมึงคุยกับเขามึงขอไลน์เขามาเนี่ยเขาส่งจุ๊บมาสติกเกอร์มันมีหลักฐานถ้ามันไม่มีหลักฐานจะไม่ว่าอะไรเลยอันนี้มันมีหลักฐานเห็นตั้งแต่ตอนมันมากินแล้วแล้วเมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าจริงๆยืนแอบดูอยู่
แน่จริงไปคุยเลยเพื่อนพี่เอเจนซี่เขาทำงาน
พูดหยุด
เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ป่ะเป็นโปรดิวเซอร์สนิทกันโอ้โหตั้งสมัยที่ว่านี่ทำงาน
สนิทมาก
โอ้ยสนิทนี่ตั้งแต่สมัยเรียน
ทำไมไม่รู้จัก แล้วทำมืออะไรอีกเห็น
พี่ชอบเต้น พี่เขาชอบเต้นเหรอ
มึงโกหกทั้งหมด
คุณมองเราไปแล้วเก
ทั้งหมดในบัญชีคือของหนู
เอาไปเลยพี่มี4บัญชีแต่ได้เงินเยอะสุดเกต เอาเกตโทรศัพท์พี่
ทำมาถึงใจเธออย่างนี้ มาเคยยีเคยยีเคยยีเพื่ออะไร ตัวเองเต้นได้ไหม ตัวเองเต้นตามเขาเลย
ไม่ได้
งั้นง่ายๆเลยงั้นตัวเองไม่ต้องเต้นชูมือมากางขานิดนึงพร้อมเขานะตัวเอง เร็วตัวเองง่ายๆเองตัวเอง2 ปีแล้วอะวันนี้ที่ครบรอบกัน ตัวเองมีอะไรให้เขาอะ
ขนม
มีขนมให้เขาก็ยังดีแต่ก็ดีนะที่เขาพาตัวเองไปเจอคุณพ่อเขาอะคุณพ่อเขาดุไหม
จำไม่ได้
ตัวเองมาเที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ขอเพลงไหมเดี๋ยวเราขอให้
กอดเสาเถียง
น้องๆก่อนเสาเถียงก่อนเสาเถียงเพลงต่อไปเพลงต่อไปเลยมาแล้วก่อนเสาเถียงมาแล้วไป
มันเป็นเพลงเศร้านะ
ร้านนี้เขาเล่นรีมิกกอดสาวเถียงกันสับเป็นใจใจนะชอบมากเลยตัวเองโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ แฟนผมแฟนผมแฟนผมอย่ามองนะครับแฟนผมตัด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 เขาเต้นสวยไหมเลยท่าหมุนเต้นเลยนี่ท่าชินนี่ท่าชินนี่ท่าชินนี่พี่แป๊บมาเล่นเห็นโดนัทเขาไหม นี่ นี่ท่าแบบนี้ ไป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  สวยปะ
สวย
จุดสวยอะมึงอีกหมั่นไส้มึงมานานแล้วผู้ชายไม่มองหมดเลย ดีดอก มาเต็มมึงเป็นใครเนี่ยมึงมายืนโต๊ะกูอ่ะผู้ชายมองมึงหมดแล้วเนี่ย
แล้วมึงเป็นใคร
เฮ้ย
ใช่แล้วเหรอ
โอเคได้แล้ว
แล้วมึงเป็นใครในนี้มืดจังเนาะ
มึงเป็นใครครับกี่รอบแล้วมึงนี่แม่งกวนตีนกูตลอดเลยนะทำอะไรทุกรอบเลย
เธอชวนเขามาเที่ยวทำไมอ่ะ
นี่ไง
อยากมองคนอื่นเหรอ
เปล่าพามาดูดนตรีสด
ทำไม
นี่สนุก
นักร้องหล่อ
ไม่ได้หล่อไม่นักร้องเขาเป็นนี่เขาเป็นแบบว่าสายเฮฮา
ซัมมะกึกอ่ะ
คิดไม่ออก
เธอนอกใจเขา
ไม่ได้นอกใจเพราะ
เอามือถือมาดู แล้วไปแล้วไป
ขอบคุณครับ เฮ้ยเธอไปทำเขาทำไมนะ
เธอเด็กเธอเหรอ
ไม่ใช่เขาไปเสิร์ฟน้
ำแล้วมือโดนเมียกูทำไม
ไม่
ต้องเสิร์ฟต้องโดนกันอยู่แล้วไป
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เจ้าชู้นะ
ไม่ได้เจ้าชู้
เดี๋ยวนี้เจ้าชู้
เขามาเสิร์ฟเหล้าจริง
ๆเธอชวนเขามาทำไมอะฮะแล้วอยากมองคนอื่นยังไง
ไม่ใช่บอกจะบอกร้านนี้ลาซานญ่าอร่อย
ร้านนี้ลาซานญ่าอร่อยอะไรเธอก็อร่อยทุกร้านอะแต่ทุกร้านต้องมีพ่อครัวผู้ชายเด็กเสิร์ฟผู้ชายหล่อๆ
เขาก็มี
มองใคร
ไม่ได้มองใคร
มองกูคุยกูมองกู
โอเคไม่เขาบอกว่า
ปลดอกทำไมมึงปลดอกเพื่ออะไร
ไม่ได้ปลดอก
มึงมีคนอื่น
ไม่ได้มี เนี่ยร้านนี้
เพลงนี้เขาชอบเหรอ ไปซื้อลิโพมาสัก2 ขวด
2 ขวด
เดินไปป้อมยามแต่จะเจอตำรวจ
ตำรวจ
ขอซอง
น้
องผับขอซาม
น้องผับขอซาม
มองใคร
ไม่ได้มองใครก็เราร้อง
โชว์นิ้วใคร
ไม่เรา
นัดเหรอส่งซิกเหรอ
ไม่ใช่เรา
เก่งนะเฮียเดี๋ยวนี้เก่งนะ
ไม่ได้เก่ง
เจ้าชู้นะเจ็บได้
ไม่ได้ เอ้ย
มึงมีคนอื่น
ไม่มี
มึงชอบมัน
ไม่ได้ชอบ
มึงรักไม่รักกูแล้ว
รักอยู่แต่ว่าไม่ได้ชอบ
หอมกู หอม
อ๋อ
หนึ่ง
ปากกู
หอม
โอเค
รักเขา รักกูหลงกูรักกูหลงกูอมเพียงเธออย่ามีคนอื่นได้ปะ
ไม่มี
แล้วเจ้าชู้ได้หรือยังอ่ะเธอ
ไม่ได้เจ้าชู้เลยจาน
เฮ้ยมึงจีบแฟนกูไอ้สัส มึงปกป้องมันเหรอทำไมมึงไม่ช่วยมันด่ามันด่ามัน
อย่านะ
เฮีย กิ๊กมึงเหรอ
ไม่ใช่กิ๊กไม่
เจ็บแน่
โอ๊ยสัตว์ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นกลับไหม
มึงไล่กูเลยเหรอ
ไม่งั้นเรากลับกันไหม
แหม
ไม่ได้อยู่ร้านนี้เลย
พลิกลิ้นพลิกลิ้นไอ้เฮียเรากลับไหมตอนแรกมึงไล่กูมึงบอกกลับไหมเขาไม่น่ามาคบกับเธอเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้ก็อยู่ตรงนี้ไง
เจ้าชู้ประตูผี เธอตบเขา ตบเขาเดี๋ยวนี้ถ้าเธอรักเขาเธอตบเขาเลย ตบเขา เดี๋ยวนี้มึงตีหัว ว่ากูท้าเท่าไหร่มึงก็ไม่กล้า
ก็บอกให้ตบไง
มึงตบกูต่อหน้าทานแล้วกำนันเหรอ
ไม่ได้ท้าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ลงแรงขนาดนั้น
กูจะทำไงกับมึงเนี่ยมึงกลับเลยขึ้นรถไปเลยมึงออกข้างนอกแล้วมึงลาดอย่างเงี้ยวันหลังไม่ต้องมานะกุญแจรถมาปิ๊บปิ๊บเปิดประตูละ โยนแม่งขึ้นรถไอ้เหี้ย อ๋อจริงๆมึงทิ้งกูเหรอไอ้สัตว์
ตีโต๊ะข้างหน้าเลยนะครับ
อยากได้ไม่ได้ไปและไม่มีคำอธิบายจึงอยากตอบ
ชนแก้วไหมครับ
ปิดไฟตรงนี้เนี่ยปิดไฟเขาอ่ะ
เดี๋ยวมันกระพริบเดี๋ยวจะปิด
เห็นปลั๊กไฟแป๊บ
เขาไม่ได้ที่นี่ production นี้ไม่ได้ เฮ้ยอะไร ไม่รู้แล้วคนมันวิ่งเยอะดิเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
สวยไหมครับ
ครับผม
กินถั่วไหมกินถั่วไหมเดี๋ยวพี่ป้อนนะ
เอาไปกินไหมคะ
กินครับผม
เด็กนี่อยากกินเยอะนะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่คุมเองได้
ไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวหนูมีกินเอง
มาให้สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
นี่เขามีดนตรีสดด้วยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
เอ็นข้อไก่ไหม
เอ็นข้อไก่ก็ได้ครับผมขอเอ็นข้อไก่ที่นึง
ได้ครับ
โอเคแจ๋วเลยโอ้ทานนี้ดี
เลย
น่ารักครับผม
เฮ้ยหมดแก้วแล้วเหรอ
หมดแล้วครับผม โอ้ยเหยียบดินไอ้ยี่เดี๋ยวกูตกแว่นหลุดเลย
ล้อเล่น
ทำไม อย่าจับหน้าอย่าจับหน้ามึงนี่ก็ชอบจับหน้าจังเลยเฮ้ยแก้วกู เฮ้ยไอ้น้องเดินเดินตัดไปตัดมา
มีพอแล้วมีพอแล้ว
เดี๋ยวกูเติมเองแล้วถั่วกินทั้งหมดเลยเปลืองไหมมึงจะเดินไปไหนโอ้โหตัดหลังกูเดี๋ยวกูตบกิ้งเลยไปทางนู้นแล้วเดินเดินไปไวๆมองหน้า
ขอโทษ
พี่มองหน้าปะ
ไม่ออก
กลับบ้าน
เมื่อกี้น้องเสียงดังนะ
เปล่าครับเมื่อกี้ผมทำเหล้าหกเลย
เขาพูดเล่นล้อเล่นกันเฉยๆตัวเล็กน่ารักเนี่ยพูดเล่น
ตามสบายพี่ได้ไหมเสียงดังครับ
ต้องนะ
นักเลงเหรอแม่เดินก้าวเข้ามา
กลับมา
พวกจะยันมือมึงอยู่แล้วมั้ง
ไม่ได้พูด
เอากันเลยติดพูด
อย่ามาใกล้กู
ไอ้ยี่นี่แม่งหลอกได้สัตว์
อย่าด้วย
พี่พี่หนูกลับแล้วนะ
กลับไปเลย
มีความสุขไหม
มีความสุขมาก
พอไหมที่เขาสั่งมาเนี่ย
ไม่พอ
ไม่พอเหรอเฮ้ยเอา10 ล้อทอดกรอบมาเลย มีเมนูอะไรบ้าง
มีทุกอย่างเลยครับ
เอามาทุกอย่างเลยเอาเมนูทอดมาด้วยเอามาให้หมด
เอ้พี่ยังเด็ดเลยเนี่ยของที่ร้านเลย
เออผับแปลกเนาะแม่งขายขนุนด้วย
อะไรพี่
กินกันเรารวยๆกินขนุนในผับพอไหม
ไม่พอพี่
เฮ้ยมีอะไรเอามาอีกเอามาอีก แจกให้หมดเลยมา นี่อันนี้เอาไปฝากพ่อนะ
ตัวเองเต้นให้หนูดูหน่อย
แล้วเต้นตามเขานะ
ได้เลย
น้องวางเปล่าตัวนั้นอ่ะเห็นไม่มีอะไรกินมากินโต๊ะพี่เปล่าน้องมาเลยร่วมเลยร่วมเลยเฮ้ยทุกโต๊ะเดี๋ยวพี่จ่ายหมดเลยนะน้องตีไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเอาตังค์แล้วกลับบ้านไปเลยเอาไม้หมดเลยไม้หมดเลยกิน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 เลย
เฮ้ย มึงนี่หว่าที่มีเรื่องกูหน้าร้านอ่ะ
อ๋อที่มองหน้าเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเฮ้ยน้องน้องน้องอย่าร้องเลยจบดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้คนละแสนโอเคป่ะเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวเอาไป1,500 เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย500พอ
เอา
ทำไมดอกอ่ะอันนี้มันแรงกว่าคนไทยด้วยกันปาร์ตี้ดีกว่ามาความสุขสนุกกันไป
ไปมึงสับ
เดี๋ยวดู
จบแล้ว
เดี๋ยวจบกัน
กินเหล้า
น้องจะเพลงมันๆเลย
พี่ครับโทษนะครับมันเต้นอย่างนี้ในร้านไม่ได้นะครับพี่
ทำไมเต้นไม่ได้อ่ะ
มันรบกวนคนอื่นนะครับ
ไปดูหน้าร้าน
เขียนว่า
ชลกิจบาร์ที่ซื้อเรียบร้อยแล้วน้อง
เดี๋ยวนะครับท่านประธาน
มึงมานี่ด้วยเต้นให้พี่ดู
เต้นไม่เป็น
เต้นให้พี่ดูเอาฮาปึก ปึกกึ่งหน่อยปึ้งกึ่งกึ่งกึ่งปึกกึ่ง ปึกกึ่งหน่อย ดีดีดีเออ
เพื่อนผมยังพอเต้นได้อยู่นะพี่
มีป่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยเอามาเลยบอกไปเลยคนละ50,000
ครับ พอดี
ครับ
ร้านอ่ะกำลังจะปิดแล้วนะพี่ผมรบกวนทุกคนช่วยกลับได้แล้ว นะครับ ก่อนนี้
เฮ้ย ร้านของพี่เต็มที่เลยหนู โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวน้องๆทุกคนไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพี่ให้แฟนพี่คุณหญิงคนนี้เต้นให้ทุกคนได้ดู
ได้
โอเคตรงกลางเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แรง
เฮ้ยเฮ้ย
เช้าไปหลักซี
เออ
วันนี้ไปปากซอย
ปากซอย
เมื่อเช้าไปภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ไปกินข้าวซอย
อ้าว
ไปซอยข้าวซ้ำ
ตายข้าวซ้ำ
ไปกินลำไย
กินลำไย
ไปกินลำไยมาเฟืองมาไฟละมุนพุทรา
อ้าว
เมื่อเช้าดูดบุหรี่
บุบุรี
วันนี้ดูดพันลำ
พันลำ
เมื่อ2 วันก่อนไปอีสานไปบุรีรัมย์
อ้าว
ไปลำบุรี
ไปบุรี
มันลีบุลอย
ไปเลบุลอย
แต่ลีเจนซีวันนี้ไม่ค่อยอร่อย
อ้าว
เมื่อเช้าไปตัดผม
ไปตัดผม
วันนี้กับผมสั้น
ผมสั้น
บอกว่าเนี่ยผมยาว มันเห่าแล้วกันล่ะ
อ้าวแล้วกันนะ
บอกทำไม
อ่ะ
ทำไมทำโม
ทำไม
ทำไมทำโมไปเข้าวัดธรรมะธรรมโม กินก๋วยเตี๋ยว มาเตี๋ยวก๋วยต่ำ
ก๋วยต่ำ
มาตั้มนะก๋วยเตี๋ยวใส่เปรี้ยวนะก๋วยจับไอ้ก๋วยนะกินฉ่ำ
ไปแล้ว
ปักฉ่ำนะกินชอยไอ้กินนวลละมุนลำซอยน้ำน้อยข้าวซอยไม่ต้องมาช่วยร้องมาร้องมาลงแรงมากินข้าวเหนียวมาเขียวนกข้าวแฝงมากินมักฟ้าหลัง มักฟันโลไอ้บัฟฟาโลหรือบัฟฟาแล่ตุ๊กแกพุทรา